สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ
ในโลกของการ์ตูนแน่นอนว่าโปเกมอนก็มีการดีไซน์ตัว monster โดยอ้างอิงจากสัตว์ในโลกความจริง ไม่ว่าจะเป็นแมวสุนัขหรือปลา ซึ่งพวกนี้เราก็เคยได้ทำคลิปกันมาแล้ว หรือถ้าใครอยากจะหาย้อนดูก็ลองไปตามดูกันได้ และวันนี้พวกเรา Watchin What ขอนำเสนอสัตว์น้อยน่ารักอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือกระต่ายนี่เอง ซึ่งกระต่ายก็มีทั้งสายพันธุ์ที่เหมาะแก่การนำมาเลี้ยง หรือไม่ก็สายพันธุ์กระต่ายป่าที่จะอยู่ตามป่า และเนื่องจากว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีเถาะหรือปีกระต่าย พวกเราก็เลยรวบรวมม่อนต่ายมาให้ทุกท่านกันในคลิปนี้ หากข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราจะขอเริ่มม่อนต่ายเซตแรกที่จากข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างประเทศ ระบุไว้ว่าเป็นต่ายแท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสัตว์อื่นผสม โดยตัวแรกก็คืออซูมาริวชื่อญี่ปุ่นมาริลิโปเกมอนกระต่ายน้ำประเภทน้ำ fairy เป็นโปเกมอนใน gen ที่ สอง พัฒนาร่างมาจากมาริวโปเกมอนหนูน้ำประเภทน้ำ fairy และมีร่างแรกคือลูลิลิโปเกมอนลายจุดประเภทปกติ fairy ซึ่งร่างแรกอย่างลูลิลิและร่างสองมาริวไม่มีต้นแบบมาจากกระต่ายเลย หรือถ้าดูจากลักษณะตัวก็น่าจะพอมองออกนะครับว่ามันไม่เหมือนกระต่ายสักเท่าไหร่แต่เจ้าร่างสามที่เราจะพูดถึงนี้แค่หูก็ดูออกแล้วครับว่ามันคือกระต่ายแถมยังอยู่ในหมวดโปเกมอนกระต่ายน้ำอีกด้วยมาริลิมีลำตัวรูปไข่ออกสีน้ำเงินลำตัวครึ่งล่างเป็นสีขาวมีลายคล้ายฟองอากาศสีขาวซึ่งช่วยในการพรางตัวใต้น้ำมันมีหูยาวเหมือนกระต่ายด้านในสีแดงเมื่ออยู่ในน้ำมาริลิจะยกหูขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ด้านในเปียกมันมีหางซิกแซกสีดำปลายกลมฟ้าและบางครั้งก็จะเรืองแสงเมื่อมันโจมตีหรือตื่นเต้นมันมักจะอาศัยอยู่ตามแม่น้ำหรือทะเลสาบมันสามารถอยู่ในน้ำได้ตลอดทั้งวันเมื่อมันพบเห็นมนุษย์หรือโปเกมอนที่กำลังจะจมน้ำมันก็จะพองตัวขึ้นคล้ายบอลลูนเพื่อช่วยเหลือให้ลอยขึ้นจากน้ำแน่นอนว่าต้นแบบของมาริลินอกจากกระต่ายที่เราเห็นชัดกันอยู่แล้วมันก็มีต้นแบบมาจาก beach ball หรือลูกบอลชายหาดอุปกรณ์ลอยตัวหรือห่วงชูชีพหรือแม้กระทั่งไข่อีสเตอร์ด้วยนะครับและนอกจากต้นแบบที่เป็นกระต่ายทั่วไปแล้วต้นแบบที่ชัดเจนที่สุดของมาริลิก็คือกระต่ายบึงหรือกระต่ายป่าพรุเป็นกระต่ายหางใหญ่ที่พบตามหนองน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกามันชอบพื้นที่เปียกและชอบว่ายลงไปเล่นอยู่ในน้ำก็คล้ายกับเจ้ามาริลิเป๊ะเลยครับและถ้าเป็นจากในเกม gen ที่ เก้า แห่งภาค Scarlet and Violet ถ้าใครเล่นไปจนถึงการตี raid boss ก็น่าจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้ามาริลิหรือฉายาที่เป็นแฟนเกมเรียกกันว่าอังสุมาลินเป็นอย่างดีซึ่งฉายานี้ก็มาจากชื่อภาษาอังกฤษของมันนี่แหละครับและการที่มันทั้งเด่นทั้งดังใน gen ที่ เก้า นี้ก็เพราะว่าด้วยความสามารถ Huge Power ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สอง เท่าบวกกับท่าตีพุง Belly Drum ที่จะทำให้เลือดหรือ เอช พี ลดลงครึ่งหนึ่งแต่จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นไปอีก หก ระดับทีนี้แหละครับดุดันไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวด้วยเหตุนี้เจ้ามาริลิจึงเป็นตัวทีเด็ดใน gen ที่ เก้า ของใครหลายๆคนนั่นเองกระต่ายตัวที่สองบานิลี่ชื่อญี่ปุ่นมิมิโรโปเกมอนกระต่ายประเภทปกติเป็นโปเกมอนใน gen ที่ สี่มิมิโรเป็นโปเกมอนขนาดเล็กมีสองเท้ามีหูสีน้ำตาลที่สามารถขดตัวได้และมีขนปุยที่ปลายหูลำตัวช่วงล่างและเท้าก็จะเป็นขนปุยออกสีแทนหรือเบจมิมิโรมักจะยกหูข้างหนึ่งขึ้นเสมอถ้ามันวางหูสายก็จะตัดเฮ้ยไม่ใช่โทรศัพท์บ้านและการที่มิมิโรยกหูข้างหนึ่งของมันเพื่อคลายออกอย่างรวดเร็วสำหรับการโจมตีอาจจะทำให้โปเกมอนที่ตัวใหญ่กว่าบาดเจ็บหรือทุบก้อนหินให้แตกได้เลยทีเดียวและเมื่อมิมิโรจะเพิ่มพลังมันก็จะใช้หูของมันนี่แหละครับในการฝึกฝนมันยังสามารถกระแทกหูลงพื้นเพื่อให้มันกระโดดได้สูงมากๆอีกด้วยโดยมิมิโรมีต้นแบบมาจากกระต่าย หมดแล้วครับแค่กระต่ายนี่แหละครับสั้นง่ายกระชับได้ใจความไปเลยละครับต้นแบบแค่กระต่ายก็ลักษณะตัวของมันก็ดูออกว่าเป็นกระต่ายง่ายๆอยู่แล้วและเจ้ามิมิโรเองก็มีบทเด่นในอนิเมะ gen ที่สี่แห่งภาค Diamond and Pearl ซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนของฮิคาริเพื่อนร่วมทางของซาโตชิใน gen นี้โดยฮิคาริจับมิมิโรได้ในตอน Setting the World on its Binary อี พี ที่ เก้า และมันก็เป็นโปเกมอนตัวแรกที่ฮิคาริจับได้ด้วยนะครับซึ่งเจ้ามิมิโรของฮิคาริมักจะสนุกสนานไปกับการแต่งตัวด้วยชุดสวยๆและมันก็จะชอบอวดให้ปิกาจูของซาโตชิได้เห็นแต่มิมิโรของฮิคาริต่อให้กาลเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนานแค่ไหนก็ยังเป็นแค่มิมิโรไม่ได้พัฒนาไปเป็นร่างสองสักทีซึ่งร่างสองของมิมิโรก็คือมิมิร็อบโปเกมอนกระต่ายประเภทปกติขนของมิมิร็อบช่างเบาและอบอุ่นมากมันจะผลัดขนปีละสองครั้งซึ่งขนของมันใช้ทำผ้าพันคอหรือหมวกเพื่อความอบอุ่นได้มิมิร็อบเป็นโปเกมอนที่ขี้อายมากมันมักจะสอดส่องสิ่งรอบข้างถ้ารู้สึกได้ถึงอันตรายมันก็จะรีบหนีทันทีแต่ถึงจะเห็นว่ามันขี้อายและชอบหนีแบบนี้ด้วยขาที่ดูบอบบางของมิมิร็อบมันสามารถโจมตีด้วยลูกเตะที่มีพลังทำลายล้างสูงได้เลยทีเดียวว่ากันว่าท่าเตะของมิมิล็อบคล้ายกับปรมาจารย์คาราเต้เลยนะครับและไม่เพียงแค่นั้นมันยังสามารถแปลงร่างเมกาไปเป็นเมกามิมิร็อบได้อีกด้วยซึ่งถ้าเป็นร่างนี้บุคลิกก็จะเปลี่ยนไปด้วยจากขี้อายกลายมาเป็นก้าวร้าวและมีสัญชาตญาณการต่อสู้ที่ดุร้ายรุนแรงจุดเด่นของร่างนี้ก็คือหูทั้งสองของมันซึ่งเมกามิมิร็อบสามารถใช้หูของมันในการโจมตีคล้ายกับแส้มีพลังมากพอที่จะบดขยี้แผ่นเหล็กได้ส่วนต้นแบบของเจ้ามิมิล็อบแน่นอนว่าก็ต้องมาจากกระต่ายอยู่แล้วแต่จะเป็นกระต่ายที่มีหูห้อยเป็นสายพันธุ์ที่คาดว่ามีความผิดปกติในกะโหลกศีรษะและนอกจากกระต่ายแล้วก็มีทั้งแฟชั่นโมเดลชุดแอโรบิกปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Playboy Bunny หรือ Bunny Girls จากอนิเมะล้วนต่างก็เป็นต้นแบบของเจ้ามิมิล็อบทั้งนั้นกระต่ายตัวที่สามบาโนบี้ชื่อญี่ปุ่นโฮรูบีโปเกมอนนักขุดประเภทปกติเป็นโปเกมอนใน gen ที่หกโฮรูบีเป็นโปเกมอนตัวเล็กสีเทามีใบหูขนาดใหญ่ปลายสีน้ำตาลเข้มซึ่งเป็นสีเดียวกับขนรอบคอและนิ้วเท้าของมันโดยหูของเจ้าโฮรูบีแข็งแรงพอที่จะโกยดินหรือสับรากไม้ได้มันสามารถขุดดินได้ลึกถึงราวๆสิบเมตรในเวลาเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นถือว่าไวมากและเมื่อโฮรูบีรู้สึกได้ถึงอันตรายมันก็จะรีบขุดดินหนีเพื่อซ่อนตัวในทันทีโดยต้นแบบของเจ้าโฮรูบีก็มาจากกระต่ายนั่นแหละครับก็ดูจากลักษณะตัวที่มีใบหูขนาดใหญ่ของมันก็น่าจะดูออกกันได้ง่ายๆและนอกจากกระต่ายแล้วด้วยการที่มันขุดดินเก่งก็มีต้นแบบมาจากพลั่วขุดดินหรือเกลียงฉาบปูนอีกด้วยและถ้าเจ้าโฮรูบีพัฒนาไปเป็นร่างสองอย่างโฮรูโดโปเกมอนนักขุดประเภทปกติดินสีของลำตัวจะคล้ายเดิมแต่ร่างกายจะใหญ่ขึ้นมีขนที่หนานุ่มพันรอบเอวซึ่งขนตรงส่วนนี้จะกักเก็บความร้อนได้ดีเป็นพิเศษทำให้ผู้คนนิยมนำขนของเจ้าโฮรูโดมาทำเป็นเสื้อผ้าใส่กันหนาวและนอกจากช่วงปากลงมาถึงคอที่เป็นสีน้ำตาลที่ต่างจากร่างแรกแล้วสิ่งที่เด่นที่สุดของร่างนี้ก็คือใบหูขนาดใหญ่ของมันนี่แหละครับโดยหูทั้งสองของเจ้าโฮรูโดจะมีลักษณะคล้ายท่อนแขนที่มีอุ้งเท้าหรือมือสามนิ้วขนาดใหญ่และไม่เพียงแค่ใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นหูของเจ้าโฮรูโดสามารถยกของที่มีน้ำหนักกว่าหนึ่งตันหรือใช้ทุบหินขนาดใหญ่ให้แตกกระจายได้ด้วยความสามารถและทักษะของเจ้าโฮรูโดมันจึงเป็นโปเกมอนที่ใช้ช่วยในงานก่อสร้างได้ดีมากๆเลยทีเดียวดังนั้นใบหูของมันจึงเปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าของเจ้าโฮรูโดเลยล่ะครับส่วนต้นแบบของเจ้าโฮรูโดอย่างร่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือกระต่ายส่วนต้นแบบอย่างอื่นก็จะเป็นรถขุดหรือรถตักดินอุปกรณ์เครื่องมืองานขุดต่างๆ และคนงานก่อสร้าง ก็จากต้นแบบและลักษณะตัวของเจ้าโฮรุโดก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่มันอยู่ในหมวดของโปเกมอนนักขุด และถ้าเป็นในอนิเมะเทรนเนอร์ที่เด่นๆที่เป็นเจ้าของโฮรุโดก็ไม่ใช่คนงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนของซิตรอนเพื่อนร่วมทางของซาโตชิในภูมิภาคคาลอส และเขายังเป็นผู้นำยิมประเภทไฟฟ้าแห่งเมืองเมียเล่ซิตี้อีกด้วย ซึ่งมันก็ได้อยู่กับซิตรอนมาตั้งแต่ตอนแรกของภาค XY จนพัฒนามาเป็นร่างสองโฮรุโดในโปเกมอนเจอร์นี่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสาม ในระหว่างที่มันยังเป็นโฮรูบีอยู่นั้น ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวโปรดของซิตรอนเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูอนิเมะภาค XY เจ้าโฮรูบีก็ถือว่าได้ออกจอบ่อยมาก ซิตรอนก็มักจะเรียกโฮรูบีมาใช้ต่อสู้ หรือทำอะไรหลาย ๆ อย่างตั้งหลายครั้ง และที่เด็ดเลยก็คือมันต่อสู้กับปิกาจูของซาโตชิได้อย่างสูสีเชียวนะครับ กระต่ายตัวที่สี่สกอร์บันนี่ชื่อญี่ปุ่นฮิปบันนี่โปเกมอนกระต่ายประเภทไฟ เป็นโปเกมอนเริ่มต้นใน gen ที่ แปด ฮิบันนี่มีลำตัวสีขาวเด่น มีแต้มสีส้มที่ปลายหูรอบคอและนิ้วเท้า ดวงตาเป็นประกายดำส้ม จมูกก็สีส้ม แต่มีแถบเหลืองแปะพาดคล้ายพลาสเตอร์แปะแผล และยังมีอีก สอง จุดที่ใต้อุ้งเท้าแต่ละข้างฮิบันนี่เป็นโปเกมอนที่ชอบวิ่งมาก ร่างกายเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มันมักจะวิ่งเพื่อให้พลังงานไฟในร่างกายเริ่มไหลเวียน มันจะสร้างความร้อนที่ฝ่าเท้าและจมูกของมัน เมื่อฮิบานี่เตรียมจะต่อสู้ แผ่นแปะที่อยู่ใต้เท้าก็จะจุดไฟเล็กๆขึ้นมา แล้วมันจะเผาคู่ต่อสู้ด้วยการเตะ และไม่เพียงแค่การโจมตี การวิ่งและกระโดดไปรอบๆของเจ้าฮิบานี่อาจจะทำให้คู่ต่อสู้สับสนมึนงงได้อีกด้วย ส่วนต้นแบบของฮิบานี่มาจากกระต่ายขาว ประเภทไฟก็มาจากอุณหภูมิร่างกายของกระต่ายที่ค่อนข้างสูง ที่อยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศา หรือนิทานชาดกที่มีกระต่ายกระโดดเข้ากองไฟแต่ไม่ถูกเผา ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้พอได้รวมกับกระต่าย จึงออกมาเป็นเจ้าฮิบานี่อย่างที่เราเห็นกัน และถ้ามันได้พัฒนาไปเป็นร่างสองและบิดฟุตโปเกมอนกระต่ายประเภทไฟ เจ้าตัวนี้จะมีแถบเหลืองที่หน้าผาก มีหูยาวมีขนสามกระจุกบนหัว ขนของแรบบิทฟุตจะออกสีขาวอมเทา ช่วงลำตัวขาเท้าก็จะเป็นสีดำ และมีกระจุกเล็กๆที่หน้าท้องคล้ายกระเป๋าแจ็คเก็ต ส่วนหน้าครึ่งล่างคอแขนปลายเท้าก็จะเป็นสีแดง ลำตัวโดยรวมของเจ้าแรบบิทฟุตคล้ายชุดวอร์มหรือชุดแจ็คเก็ตกันหนาวเลยนะครับ ซึ่งขนของมันป้องกันความหนาวเย็นได้ดี และทำให้มันใช้ไฟที่ร้อนแรงกว่าร่างแรกได้ โดยจะส่งผ่านแถบสีเหลืองที่หน้าผากและฝ่าเท้าของมัน ซึ่งแรบบิทฟุตมักจะใช้เท้าในการเตะเบอร์รี่หรือสิ่งของเพื่อการโจมตีเท่านั้น มันจะหลีกเลี่ยงการใช้แขน โดยมันจะซุกแขนไว้ใต้ขนที่หน้าท้องเพื่อความเท่ไม่ใช่ เพื่อให้ร่างกายของมันอบอุ่นอยู่ตลอด และจะใช้ความร้อนจากในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งต้นแบบของ Rabbit Foot นอกจากกระต่ายแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือขนตามลำตัวของมัน คล้ายกับชุดของเทรนเนอร์นักกีฬาหรือชุดวอร์มนั่นเอง และเมื่อ Rabbit Foot ฝึกฝนจนแข็งแกร่งขึ้นแล้ว มันก็จะพัฒนาร่างสามไปเป็นเอสเบิร์นโปเกมอนกองหน้าประเภทไฟ ลำตัวส่วนใหญ่เป็นสีขาว มีหูยาวสีขาวด้านในเหลือง ดวงตาสีขาวม่านตาส้มแดง รอบตาเป็นสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งมันสีเดียวกับรอบไหล่หน้าแข้งและส้นเท้า มันจะมีคิ้วที่ติดกับจมูกคล้ายมงกุฎออกสีเหลือง ติดกับกระจุกส้มแดงตรงกลางระหว่างใบหูทั้งสอง ที่ยื่นมากลางหน้าผากคล้ายเปลวไฟ ส่วนขนสีแดงส้มช่วงขาของมันดูคล้ายกางเกง และมีขนสีเหลืองแซมตามขา และที่ฝ่าเท้าก็จะเป็นลายจุดสีเหลืองสามจุด ซึ่งมันจะใช้ตรงส่วนนี้ในการจุดไฟเพื่อโจมตีศัตรู มันสามารถเปลี่ยนก้อนกรวดให้กลายเป็นลูกฟุตบอลขนาดใหญ่ที่ลุกเป็นไฟได้โดยการเดาะบอล มันมีความสมดุลที่ยอดเยี่ยม และมีพลังขาที่แข็งแรงทำให้มันมีพลังในการกระโดดและพลังเตะที่สุดยอด มันสามารถยิงลูกฟุตบอลไฟ หรือที่เรียกว่าท่า Pyro Ball เป็นท่าโจมตีเฉพาะตัวของเอสเบิร์นจากตำแหน่งใดก็ได้ มันก็พร้อมจะชูตลูกยิงไฟเสมอ และต้นแบบของเอสเบิร์นก็มาจากกระต่าย โดยเฉพาะกระต่ายป่าที่มีอยู่ทุกภูมิภาคทั่วโลกยกเว้นทวีปออสเตรเลีย และแน่นอนด้วยหมวดหมู่ลักษณะท่าทางและท่าโจมตีเฉพาะตัว มันก็ต้องอิงมาจากการเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว ถ้าทีมไหนซื้อตัวเจ้าเอสเบิร์นไปอยู่ด้วยแล้วก็ด้วยลูกเตะไฟของมันก็ไม่น่าจะมีนักบอลคนไหนอยากเล่นด้วยละมั้งครับแบบนี้ จากที่กล่าวมาก็ว่าโหดแล้ว แต่มันยังไม่หมดเท่านี้ ซึ่งเจ้าเอสเบิร์นก็มีร่างกิกันทาแม็กซ์ด้วยนะครับ เมื่อมันกลายร่างมาเป็นกิกันทาแม็กซ์เอสเบิร์นแล้ว ร่างกายของมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหูจะยาวขึ้น ลูกบอลไฟจะขยายใหญ่ขึ้น และลูกบอลไฟนี้ก็จะมีจมูกและตาสีขาวให้เราเห็นด้วย ในอนิเมะเราก็จะได้เห็นกิกันทาแม็กซ์เอสเบิร์นในโปเกมอนเจอร์นี่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ซึ่งแดนดี้ก็ได้เรียกเอสเบิร์นออกมาต่อสู้กับซาโตชิตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า และก็ได้แปลงร่างกิกันทาแม็กซ์ในภายหลัง แต่ถ้าแค่นี้ยังไม่จุใจกับเจ้ากระต่ายไฟตัวนี้ ก็ต้องไปหาย้อนดูใน อี พี ที่ สี่ เลยครับ ซึ่งก็เป็นตอนที่เจ้าฮิปบันนี่ปรากฏตัวมาครั้งแรก แล้วมันก็ได้เป็นโปเกมอนของโก เพื่อนร่วมทางสุดซี้ของพิชิเราในโปเกมอนเจอร์นี่ อี พี ที่ ห้า จากนั้นมันก็พัฒนาไปเป็นร่างสองและบิดฟุตใน อี พี ที่ สิบเจ็ด และในที่สุดก็ได้มาเป็นเอสเบิร์นใน อี พี ที่ สี่สิบห้า นั่นเอง และถ้านับโปเกมอนที่ดูออกว่าเป็นกระต่ายชัดๆ โดยมีต้นแบบมาจากกระต่ายล้วนๆ ไม่มีสัตว์อื่นผสม ก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวตามที่เราได้กล่าวมา ก็จากเว็บไซต์ต่างประเทศจากหลายๆแหล่ง ก็บอกไว้ตรงกันว่ากระต่ายแท้ๆจากในโลกโปเกมอนก็จะมีแค่ แปด ตัวนี้ แต่เรายังไม่สะใจ เพราะมันยังมีโปเกมอนที่คล้ายกระต่าย และมีต้นแบบมาจากกระต่าย โดยมีสัตว์อื่นผสมอยู่ด้วยอีกหลายตัวเลยแหละครับ ซึ่งตัวแรกก็คือนิโดรัน และเราจะขอพูดรวมกันทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยนะครับ ซึ่งพวกมันทั้งสองตัวมีต้นแบบมาจากกระต่าย เม่น และตัวไฮแร็กซ์ ส่วนที่คล้ายกระต่ายก็น่าจะเป็นแค่ใบหูของมันนี่แหละครับ และถ้านิโดรันตัวเมียได้พัฒนาร่างก็จะเป็นนิโดริน่า หรือถ้านิโดรันตัวผู้ได้พัฒนาร่างก็จะเป็นนิโดริโน ทั้งสองตัวนี้ถึงลักษณะจะต่างกันเล็กน้อยแบบร่างแรก แต่พวกมันก็มีต้นแบบที่เหมือนกันเลยก็คือกระต่าย เม่น และแรดทั้งสามอย่างรวมกัน หรือถ้าเป็นร่างสุดท้ายของนิโดริน่าอย่างนิโดควีน และร่างสุดท้ายของนิโดริโนอย่างนิโดคิง พวกมันทั้งคู่ต่างก็มีต้นแบบเดียวกันเหมือนกับร่างที่ผ่านๆมา โดยที่ต้นแบบของพวกมันก็คือกอริลลากระต่าย เม่น แรด และไคจูสัตว์ประหลาดญี่ปุ่นนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยเป็นกระต่ายสักเท่าไหร่ แต่มันก็มีส่วนของกระต่ายอยู่ด้วยนะครับ ตัวต่อไปคือพูคูริน ด้วยใบหูที่เหมือนกระต่าย จึงทำให้พูคูรินมีต้นแบบมาจากกระต่ายดวงจันทร์ นอกจากนี้ต้นแบบอื่นๆของพูคูรินก็มีทั้งบอลลูน ตุ๊กตาที่มีเสียงเพลงกล่อมเด็ก บอลยาง ล้วนเป็นต้นแบบของเจ้าพูคูรินทั้งนั้น ซึ่งมันพัฒนาร่างมาจากพูริน ทั้งพูรินและพูคูรินมีลักษณะที่คล้ายกันมาก แค่ร่างสามจะตัวใหญ่และหูยาวขึ้นก็แค่นั้น จึงทำให้ต้นแบบของทั้งพูรินและพูคูรินเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ตัวต่อไปคือชาบุเนะ จากในข้อมูลระบุว่าชาบุเนะมีบางส่วนที่อิงมาจากกระต่าย อาจจะดูยากไปสักหน่อย ถ้าใครเห็นว่ามีตรงไหนเป็นกระต่ายก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ และต้นแบบอย่างอื่นที่ชัดเจนของชาบุเนะก็คือแพทย์และพยาบาล หรือแม้กระทั่งผีเสื้อดังก็เป็นต้นแบบของชาบูเนะทั้งนั้น ไปต่อกันที่ตัวต่อไปพลาเซลและไมนันซึ่งต้นแบบของพวกมันทั้งคู่ก็คือ หนู กระต่ายและชิปมังนอกจากส่วนหูที่พอให้ดูเป็นกระต่ายแล้วทั้งตัวของพลาเซลและไมนันดูคล้ายกับชิปมังซะมากกว่านะครับและต้นแบบอีกอย่างหนึ่งของพวกมันก็คือประจุไฟฟ้าที่มีทั้งขั้วบวกขั้วลบก็ตรงกันกับพวกมันทั้งคู่เลยแหละครับตัวต่อไปคือนิมเฟียด้วยใบหูของนิมเฟียแน่นอนว่าก็ต้องดูคล้ายกระต่ายอยู่แล้วซึ่งนิมเฟียก็มีต้นแบบมาจากกระต่ายดวงจันทร์และมีความเกี่ยวข้องกับฉางเอ๋อเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ของจีนที่มักจะสวมเสื้อคลุมที่มีริบบิ้นจำนวนมากก็ดูคล้ายกับริบบิ้นตามตัวของนิมเฟียส่วนต้นแบบอีกอย่างหนึ่งของนิมเฟียก็คือแคลส์เอ็กกวาเทพเจ้าในตำนานยูเกรียนที่แปลงร่างเป็นกระต่ายได้และมีเสียงร้องคล้ายแมวความจริงนิมเฟียก็อาจจะรวมมาเป็นม่อนกระต่ายแปดตัวแรกก็ได้นะครับแต่จากเว็บไซต์ต่างประเทศที่เขาไม่ได้รวมเอาไว้อาจจะเป็นเพราะว่าต้นแบบหลักๆของนิมเฟียก็คือพวกเทพจากในตำนานและลักษณะตัวก็จะดูคล้ายสุนัขและแมวซะมากกว่าตัวที่สิบโกเนียวเนียวมันมีต้นแบบมาจากกระต่ายและตุ๊กตาส่วนใบหูของมันก็คล้ายกับที่ปิดหูกันเสียง earmuff และลักษณะนิสัยที่มันร้องเสียงดังก็อิงมาจากเด็กทารกนั่นเองส่วนร่างพัฒนาของเจ้าโกเนียวเนียวไม่อิงมาจากกระต่ายเลยเราจึงขอข้ามร่างพวกนั้นไปนะครับตัวที่สิบเอ็ดมาเกียนามันมีต้นแบบมาจากหุ่นกระบอกและกระต่ายก็ดูจากใบหูของมันก็ดูคล้ายกระต่ายอยู่นะครับส่วนเส้นสีเหลืองตามตัวก็อิงมาจากกระต่ายดวงจันทร์นอกจากนี้มันยังมีต้นแบบมาจากพี่เลี้ยงเด็ก nursemaid หรือแม่บ้านสาว maid อีกด้วยตัวที่สิบสองมาลาคัตจิมันมีต้นแบบมาจากต้นกระบองเพชรที่ออกดอกโอพันเทียและจากในข้อมูลระบุว่ารูปร่างและใบหูที่เป็นกระบองเพชรของมันดูคล้ายกระต่ายส่วนต้นแบบอื่นๆก็มีทั้งสไตล์การแต่งตัวดั้งเดิมของเม็กซิกันและการเต้นรำของสเปนตัวต่อไปคือพัชชิลมีต้นแบบมาจากหมีแพนด้าฉินลิงกระต่ายและตุ๊กตาหมีและส่วนที่คล้ายกระต่ายก็น่าจะมีแค่ใบหูของมันนั่นแหละครับลำตัวโดยรวมของมันก็ดูคล้ายกับหมีแพนด้าฉินลิงซะมากกว่าตัวที่สิบสี่บูสเตอร์มันมีต้นแบบมาจากจิ้งจอกแดง red fox ส่วนขนปุกปุยที่คอมาจากสิงโตหรือแมวบางสายพันธุ์เช่นแมวป่านอร์เวย์หรือเมนคูนนอกจากนี้มันยังอิงมาจากกระต่ายสายพันธุ์ lionhead อีกด้วยตัวต่อไปเป็นโปเกมอนมายาใน gen ที่ห้าวิกทินี่ต้นแบบของวิกทินี่มาจากอุซากิริงโกะเป็นวิธีการหั่นแอปเปิลให้เป็นชิ้นจึงทำให้มันมีหูยาวที่ดูคล้ายกระต่ายส่วนต้นแบบอื่นๆที่ชัดๆก็จะมีไนกี้และวิกตอเรียเทพแห่งชัยชนะตัวที่สิบหกแบล็กกี้ต้นแบบของแบล็กกี้มีเยอะมากครับแต่เราจะขอคัดที่เด่นๆที่เห็นได้ชัดมาให้ชมนะครับตัวอย่างแรกก็คือแมวดำ Black Cat กระต่ายดวงจันทร์และบาเตสเทพเจ้าแมวของชาวอียิปต์ต้นแบบทั้งสามอย่างนี้ก็คล้ายกับเจ้าแบล็กกี้อยู่นะครับแต่ถ้าคุณสงสัยว่าอีวุยหรืออีวุยร่างอื่นๆมันมีต้นแบบมาจากกระต่ายด้วยไหมจากในข้อมูลคือไม่มีอิงกระต่ายเลยนะครับยกเว้นพวกตัวที่เราพูดถึงในคลิปนี้เท่านั้นตัวที่สิบเจ็ดใกล้จบแล้วครับพิกซี่มันมีต้นแบบมาจากนางฟ้าและภูตมีรูปร่างคล้ายดวงดาวมีใบหูใหญ่คล้ายกระต่ายและมีส่วนที่อิงมาจากกระต่ายดวงจันทร์ด้วยส่วนร่างสองปิปปี้ต้นแบบของร่างนี้ก็เหมือนกับพิกซี่เป๊ะเลยครับก็ลักษณะตัวของพวกมันคล้ายกันมากตอนผมเห็นแรกๆนี่แทบแยกไม่ออกว่าตัวไหนคือร่างพัฒนาและมันยังมีร่างแรกด้วยนะครับนั่นก็คือปีถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้จะเล็กจิ๋วลักษณะดูเปลี่ยนไปแต่ต้นแบบของเจ้านี่ก็เหมือนกับทั้งสองร่างเลยครับเราจึงได้หยิบยกมันมาพูดด้วยเพราะมันก็อิงมาจากกระต่ายดวงจันทร์เช่นเดียวกัน และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้โอทาจิ ต้นแบบของโอทาจิมีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์เลยครับ ทั้ง meerkat ตัว ferret ทานุกิ กระรอกบินญี่ปุ่น และแน่นอนกระต่าย ต้นแบบทุกตัวของมันก็ดูคล้ายเจ้าโอทาจิแหละครับ แต่กระต่ายนี่ดูเหมือนว่าจะมีแค่ส่วนหูของมันเท่านั้น ส่วนร่างพัฒนาของเจ้าโอทาจิไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระต่ายเลยแม้แต่นิดเดียว เราจึงขอข้ามมันไปนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนเท่านี้สำหรับกระต่ายทั้งหมดจากในโลกโปเกมอน ซึ่งพวกเราก็พยายามรวบรวมมาให้ได้มากที่สุด ทั้งจากเว็บไซต์ต่างประเทศ และไล่หาไล่เช็คจากโปเกเด็กซ์ทีละตัว ว่ามีตัวไหนที่เป็นกระต่ายบ้าง ถ้าพวกเราไล่ดูมาไม่ครบหรือตกหล่นกระต่ายตัวไหนไป ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับฝากทุกท่านช่วยพิมพ์บอกตัวที่เราพลาดไปด้วยนะครับผม และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ